ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามากินร้านยำริมทะเลนะครับ ป้าก็ยังไม่เสร็จนะ ดูดิ เครื่องเขาก็ยังวาง ป้ายังไม่ได้เรียงร้าน ผมถาม เอ๊ะ ป้า พริกสองถาดนี่คืออะไร ป้าบอกตากแดดก่อนลูกให้มันแห้ง ป้าตากไว้ริมสะพานเลยนะ แล้วป้าก็มาจัดเครื่องเขานะครับ ผมสั่งเป็นยำแหนมปลากรายนะครับ ลูกค้าคนแรกอีกแล้วนะ อ่ะ มาป้าก็หยิบอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ผักเผือกทั้งหลายนะครับ แล้วก็น้ำยำกระปุกนี้ผมให้ 9,000 ปีอะ น้ำยำน้ำพริกเกลือป้านะครับ ป้าก็ตั้งน้ำร้อนนะครับ ป้าก็จะมาจุดแก๊สนะครับ แชะแชะสองทีนะครับ ปืนเหลืองใช้ไม่ได้ เปลี่ยนเป็นปืนแดงนะ โอ้ย ปืนเหลืองแก๊สหมดนะครับ พระเอกของผมนะครับก็มาแล้วนะครับ แหนมปลากรายนะครับ ป้าบอกเอาไปสี่อันเลยลูก บอกจัดไปครับป้า ป้าก็จะมาหั่นนะครับ ดูดิครับ แหนมปลากรายอ้วนๆ ยักษ์ๆ แบบนี้นะครับ นี่แกะพลาสติกออกนะครับ แล้วป้าก็มาหั่นโชะโชะโชะ ป้าบอกมันมีพริกอยู่ในตัวนะ มันแซ่บแน่นอนนะครับ แต่ผมว่าเขาให้สี่อัน ผมคิดว่ามันไม่เยอะนะ โอ้โห ป้าหั่นไปหั่นมานะครับ ดูแหนมปลากรายมันเยอะนะครับ ล้นตะกร้าเลยนะครับ สี่อัน โอ้โห ท่วมแบบนี้ป้าเขาก็จะเอามาลวกนะครับ หม้อที่แกจุดไฟ 4-5 ทีเนี่ย แล้วแกก็เอาผักกระเฉดนะครับ ป้าบอกต้องมียำแหนมปลากรายใส่ผักกระเฉดลูก มันจะอร่อย จัดไปนะครับ แล้วป้าก็มาแงะนะครับ กระปุกน้ำพริกเกลือ 9,000 ปี ป้าบอกโอ้ย เปิดไม่ได้ ขอขาหนีบหน่อย ยกขึ้นมา โอ้ย กว่าจะเปิดได้ทุลักทุเลนะครับ เรียบร้อย ตักน้ำพริกเกลือลงมา 2 ช้อนแบบนี้นะครับ นี่น้ำพริกเกลือเขาแซ่บนะครับ กระฉอกผงโฟรเซ่นลงไปนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ซอยลงไป ป้าบอกใส่หอมแดงเพิ่มนะครับ เพื่อความอร่อย แบบนี้เขาก็จะมาฉีกเป็นฝอยๆ นะครับ แล้วก็จะมาใส่ขึ้นฉ่ายนะครับ ม้าสีแดงกระฉอกลงไป แล้วป้าบอกใส่ผักกาดแก้วกะหล่ำลงไปด้วย ตัดกลับมาแบบละครไทย แหนมปลากรายก็สุกนะครับ ป้าก็เขย่านะครับ สูงหรือต่ำไม่ใช่ไฮโลไอ้บ้า เรียบร้อย กระฉอกลงไปในกะละมัง ไม่ใช่ไฮโล เออ มนุษย์ให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ ป้าบอกแถมผงโฟรเซ่นไปแล้วหน่อยลูก เผื่อมันไม่แซ่บ อา จัดไป โอ้ย ป้าสองช้อนแล้วนะ แล้วก็กระฉอกน้ำพริกเกลือตามลงไปช้อน มันแซ่บแน่นอนนะครับ ป้าก็ตักใส่ถุงมาให้ผม โอ้ ป้ากะละมังคอสะพานมันคืออะไร ป้าบอกเออ มันมีกุ้งแห้ง เดี๋ยวป้าแถมไปให้ โอ้ย ไปวางอยู่คอสะพานนะ จัดกุ้งแห้งลงไป แถมลงไปเพิ่มความแซ่บนะครับ นี่ครับเนี่ยป้าก็แทบจะมัดถุงไม่ได้นะครับ อยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ แหนมปลากรายนะครับ ดูนี่เขามีพริกด้วยครับ งาบเข้าไปแบบนี้ โอ้โห รสชาติดีนะครับ เอาผักกระเฉดสักคำ งาบแบบนี้มันเด็ดจริงๆ ครับ